สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ผู้นำโง่ เราจะตายกันหมดจริงๆ ประชาชนด่ายับ ร่วมกันติดแฮชแท็ก พนงรจตกม ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง ตอบรับปมบิ๊กตู่แถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำหรับแฮชแท็ก พนงรจตกม ได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่ง ในประเทศไทยจนกลับมาอยู่ใน ห้า อันดับแรกของเทรนด์ร้อนในหมู่ผู้ใช้ทวิตเตอร์ในไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา สำหรับประเด็นดังกล่าวเกิดขึ้นจากแถลงการณ์ที่มีขึ้นภายหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงเกี่ยวกับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยการแถลงของพลเอกประยุทธ์ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ได้รับเสียงวิจารณ์ว่าพูดถึงเรื่องที่เป็นข่าวอยู่แล้ว อย่างเช่น สถานการณ์ในภาพรวมของประเทศ และแผนการนำเข้าวัคซีน ทั้งยังกล่าวเพียงว่าประเทศไทยมีความพร้อมต่อการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้น และปิดท้ายด้วยการบอกว่าทุกคนจะชนะไปด้วยกัน นอกจากนี้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตยังวิจารณ์ว่าพลเอกประยุทธ์ควรชี้แจงรายละเอียดว่าจะแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ในเรื่องต่างๆอย่างเช่น การที่ไม่มีโรงพยาบาลรับผู้สูงอายุไปรักษาจนเสียชีวิตในที่สุด เรื่อยไปจนถึงแผนการเยียวยาประชาชนให้ทราบว่าจะแจกอย่างไรและเท่าใด ขณะเดียวกันผู้ใช้อินเทอร์เน็ตหลายรายยังนำเนื้อหาการแถลงดังกล่าวเทียบกับอดีตนายกรัฐมนตรี คุณทักษิณชินวัตรที่ใช้ชื่อว่าโทนี่วูดซัมที่พูดผ่านแอปพลิเคชัน Clubhouse รวมถึงวิธีการรับมือกับโรคโควิด สิบเก้า ว่าเทียบกันไม่ได้เลย จนทำให้เกิดแฮชแท็ก อานุภาพแห่งโทนี่ในเวลาต่อมา และแฮชแท็กนี้ยังได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน ในขณะที่ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก เยาวชนปลดแอกหรือ Free Youth ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก พร้อมภาพและข้อความว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมดจริงๆ วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อสูงถึง สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ราย ยอดผู้ป่วยสะสมคือ ห้าหมื่น สามพันยี่สิบสอง ราย และเสียชีวิต แปด ราย ทั้งช่วงนี้ มีข่าวที่น่าสะเทือนใจทั่วโซเชียล ทั้งข่าวอาม่าสามคนที่ติดโควิดและถูกทอดทิ้งจากรัฐ จนคนหนึ่งเสียชีวิตคาบ้าน ส่วนอีกสองคนอาการหนัก คุณอัพ วี จี บี ที่กักตัวเองมา ห้า วัน และอาการก็หนักมาก โดยได้โทรแจ้ง หนึ่งหกหกแปด แต่กลับโดนไล่อย่างไม่ใยดี จนคุณอัพก็เสียชีวิตในที่สุด ดาราที่ต่างพากันใช้อภิสิทธิ์และกระบอกเสียงช่วยเพื่อนอาชีพเดียวกัน แต่ไม่เคยใช้มันเรียกร้องระบบการรักษาที่ยุติธรรม จัสตินที่ติดโควิดในเรือนจำ ทำให้แอมมี่และเพนกวินและผู้ต้องขังอีกกว่า ยี่สิบสี่ ชีวิตอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง เหตุการณ์นี้สะท้อนว่ามาตรการที่กีดกันไม่ให้ครอบครัวและทนายเข้าพบนั้นเป็นเพียงข้ออ้าง เรือนจำแออัดและเอื้อต่อการติดเชื้ออยู่แล้ว สุดท้ายก็ดูแลผู้ต้องขังไม่ได้ และที่จริงพวกเขาไม่ควรต้องโดนกักขังตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไป เราต่างวิกฤตกันทั่ว ความเหลื่อมล้ำหนักหนาจนไม่มีจะกิน คนตกงานทั่วหน้า เด็กจบใหม่ไม่มีงานทำ เยาวชนถูกขโมยอนาคต และประเทศยังถูกซ้ำเติม ด้วยโควิดระลอกใหม่จากคนของรัฐบาล แต่ขณะที่เรากำลังวิกฤต รัฐบาลกลับเอาแต่ปิดปากประชาชน มุ่งแทงม้าซื้อวัคซีนจากบริษัท ที่คนได้ผลประโยชน์ ชักช้าไม่ยอมซื้อวัคซีนจากบริษัทเจ้าอื่น ต้องรอสังคมกร่นด่าและพี่โทนี่หลอกหลอนก่อน จนชีวิตประชาชนต้องถูกแขวนอยู่บนเส้นด้ายแบบนี้ อยู่มาก็เจ็ดปีแล้ว ที่รัฐบาลแก้ปัญหาไม่ได้สักที ก็อาจเป็นเพราะตัวเองนั่นแหละ ที่เป็นตัวปัญหาโดยเราขอเสนอทางออก ดังนี้ ต้องถูกจำกัดอำนาจ ทหารต้องออกไปจากการเมือง และเปิดทางให้ฝ่ายก้าวหน้า ได้สร้างรัฐสวัสดิการทั่วหน้า โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น รัฐบาลชุดนี้ติดสันดานตอแหลเป็นเลิศ วันนี้มีผู้ป่วยรอไปรับมารักษาแต่ทางหมออ้างว่าไม่มีเตียง แต่ทางโฆษกสบคบอกว่าเตียงว่างเป็นหมื่นกว่า ใช้เตียงไปแค่หมื่นกว่า พอบุคลากรทางการแพทย์ฉีดวัคซีนแล้วตายก็ตอแหลไปว่าเขาตาย เพราะมีโรคประจำตัว เอาให้ชัวร์ๆสักเรื่องได้ไหมพวกคุณ ผู้นำโง่แล้วคณะทำงานของผู้นำล่ะ มันไม่โง่ยิ่งกว่ากันหรือนี่ มันบริหารกันยังไง เอาสมองส่วนไหนคิด มันน่าจะมีการฟ้องร้องรับผิดชอบทางแพ่งด้วย ทำให้เสียหายเสียอนาคต เสียชีวิต เมื่อทำไม่ได้ก็ต้องลาออกไปตายซะ ออกไปซะให้คนอื่นเข้ามาบริหารบ้าง ไม่มีมนุษยธรรม ยังด้านอยู่เพื่อผลประโยชน์ รวยกันเป็นตระกูลตระกูล ส่งต่อลูกหลาน ผลัดเปลี่ยนกันไป รัฐทำงานแบบไร้วิสัยทัศน์ แทนที่จะวางแผนกันล่วงหน้า มีแบบแผนที่ชัดเจน นี่คือเกิดปัญหาแล้วค่อยแก้ โดนด่าก่อนแล้วค่อยมาตามแก้ คือถ้าทำงานแบบนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ก็คงต้องตามแก้ไปตลอดชีวิตแหละครับ พวกนกหวีดไปไหนมาช่วยกันเชียร์ลุงตู่เร็ว มามามา อยากเจอจะตายกันหมดแล้ว ควายควายควาย รอบนี้ตายจริงติดจริงไม่มีอะไรจะกินอีก เหนื่อยแท้ไทยแลนด์ หวังว่าสังคมจะตื่นรู้และตระหนักถึงความสำคัญเรื่องเสรีภาพเสมอภาค ภราดรภาพ จากโควิดในครั้งนี้ด้วยนะครับ เจ็ดปีไม่ได้ทำอะไรเพื่อประชาชนเป็นชิ้นเป็นอันเลย มีแต่พรรคพวกได้ดิบได้ดีกัน ผู้นำโง่เราจะตายกันหมดจริงๆ คำนี้ไม่เกินไปจริงๆนะคะ หมดเวลารัฐบาลประยุทธ์ ทางรอดเดียวของประเทศไทย ประยุทธ์ลาออก เปิดทางตั้งนายกคนใหม่ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ได้เปิดห้องสนทนาทางแอปพลิเคชัน Clubhouse ชวนประชาชนร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์ในหัวข้อ สร้างพันธมิตร ประคองธุรกิจพ้นวิกฤต ต่อยอดจากการไลฟ์เฟซบุ๊กที่นายธนาธรได้นำเสนอแนวคิดว่าด้วยการบริหารธุรกิจในสถานการณ์โควิด ผ่านการสร้างสัมพันธมิตรทางธุรกิจเมื่อช่วงเช้าวันเดียวกัน โดยในช่วงหนึ่งมีประชาชนผู้ร่วมห้องสนทนาถามความเห็นของนายธนาธรเกี่ยวกับการบริหารจัดการของรัฐบาลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดระลอกที่สามในปัจจุบัน รวมทั้งปัญหาทางการเมืองและทางออกที่นายธนาธรคิดว่าเหมาะสมที่สุดในเวลานี้ด้วย ซึ่งนายธนาธรระบุว่าในทางการเมืองหลายคนเริ่มพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการยุบสภาเกิดขึ้น ซึ่งส่วนตัวแล้วเห็นว่าต่อให้มีการยุบสภาเกิดขึ้นก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม หากยุบสภาเวลานี้กว่าที่จะได้รัฐบาลใหม่ขึ้นมาต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามเดือน ในสภาวะวิกฤตเช่นนี้ประเทศจะไม่มีรัฐบาลไม่ได้ แม้ว่าประชาชนจะไม่พอใจรัฐบาลในชุดปัจจุบันก็ตาม อีกทางเลือกหนึ่งที่ตนเห็นว่าเป็นไปได้และเหมาะสมมากกว่าก็คือ การที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีต้องลาออก ให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้ารับตำแหน่งแทน ซึ่งนายกคนใหม่นี้ก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนว่ามีเพียงสองภารกิจเท่านั้นก็คือ หนึ่ง จัดการวิกฤตโควิดไม่ว่าจะเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างวัคซีนเพิ่ม และการบริหารจัดการการฉีดวัคซีนและ สอง การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นนายกรัฐมนตรีที่จะเข้ามาเพื่อจัดการปัญหาใหญ่สองเรื่องนี้เท่านั้น หลังจากจัดการปัญหาโควิดและทำรัฐธรรมนูญใหม่ออกมาแล้ว อาจจะกินเวลาสองปีพอดี จึงยุบสภา แล้วจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ตนคิดว่าสูตรนี้น่าจะดีกับประเทศมากกว่า คือแก้โจทย์ทั้งการเมืองและโควิดไปในคราวเดียวกัน เพราะแน่นอนที่สุด ต่อให้แก้ปัญหาโควิดจบ เราก็จะมาเจอกับกับดักการเมืองที่ไม่เปิดโอกาสให้นักการเมืองฝ่ายอื่นเข้ามามีอำนาจได้อีก ดังนั้นผมคิดว่าถ้าคุณประยุทธ์ลาออก แล้วมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ มีภารกิจที่ชัดเจนคือสองภารกิจคือ จัดการโควิด แล้วก็แก้รัฐธรรมนูญด้วย เพื่อเปิดทางที่จะสร้างเศรษฐกิจใหม่ สร้างการเมืองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงได้ น่าจะดีที่สุด นายธนาธรกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไทยคงเป็นประเทศที่ต้องคำสาปจริงๆนะ ถึงย่ำอยู่กับที่แบบนี้ ที่น่ากลัวก็คือคนโง่ที่คิดว่าตัวเองฉลาด แบบที่ประยุทธ์กับลิ้วล้อเป็นอยู่ตอนนี้ สีซอให้พวกควายฟังหรืออย่างไร เดี๋ยวก็มีเห็บหมาขี้ข้าออกมาดิ้นดิ้นพล่านพล่านกันอีกหรอก สลิ่มคือสิ่งมีชีวิตที่ชิบหายที่สุดในโลก ควรเปลี่ยนตัวนานแล้ว แต่สำคัญอยู่ที่ว่ามันไม่ยอมไป แล้วจะทำยังไงกัน กะจะอยู่ยาวอีก หมดหนทางค่ะ คงต้องทนกันต่อไป ถ้าประเทศไทยไม่มีพวกนี้กับกลุ่มทหารแก่ๆที่คอยปล้นประเทศ ทำรัฐประหารประเทศไทยจะกลายเป็นผู้นำเบอร์ต้นของเอเชีย ประเทศชาติมั่งคั่งร่ำรวย คนรากฐาน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณธนาธรเป็นนายกคนไทยได้ฉีดวัคซีนดีๆกันไปแล้ว แต่นี่รัฐเล่นเตะถ่วง ถ้าคุณโทนี่ไม่พูดเรื่องวัคซีนจะขยับไหมล่ะ คุณธนาธรแนะนำตั้งแต่แรกแต่ดันไม่สนใจเป็นไงล่ะ อย่างกับตาเห็นเลย ทำไมคนแบบนี้มันต้องโดนสกัดวะ ไอ้พวกสลิ่มไดโนเสาร์แต่ตายไปซะเถอะ ถ่วงความเจริญจริงๆ คนแบบคุณธนาธรพูดอะไรมาเราก็ต้องเชื่อเขาแหละ เพราะถ้าเขาไม่เก่งจริง เขาคงไม่บริหารไทยซัมมิตจากการขาดทุน ขึ้นมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ ได้ด้วยเวลาอันรวดเร็วขนาดนี้หรอกนะคะ ขอโอกาสให้คนดีๆมีฝีมือ เข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองบ้าง ตอนนี้วิกฤตมากแล้วนะ ประยุทธ์ออกไปเถอะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี